สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องในแวดวงเทคโนโลยี AI ที่กำลังแบบร้อนแรงมากๆ มาฝากกันถึง 3 ประเด็นหลักๆ เลย มีทั้งเรื่องชิปมือถือตัวใหม่Snapdragon 8 Gen 5 ที่หลายคนจับตา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นกับ Siri ของ Apple นะคะ และปิดท้ายด้วยประเด็นที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงละเอียดนัก คือเรื่องพลังงานที่ AI อย่าง Gemini ของ Google เนี่ยใช้ไปจริง ๆ
ครับ น่าสนใจทั้ง 3 เรื่องเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องพลังงานเนี่ย ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลมันนี้ก็หลากหลายค่ะ มีทั้งข่าวหลุดข่าวลือจากวงในอย่าง Digital Chat Station ที่ค่อนข้างแม่น แล้วก็มีรายงานจาก Bloomberg ด้วย แล้วก็ข้อมูลที่ Google เปิดเผยเองเป็นครั้งแรกเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดนี้กัน ให้เห็นภาพชัดๆว่า มีอะไรใหม่กำลังจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันสำคัญกับเราอย่างไงบ้าง โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกนะคะมาที่วงการชิปเซ็ตมือถือกันก่อนกำลังเป็นที่พูดถึงมาก ๆ เลย มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับชิปใหม่ Snapdragon 8 Gen 5 ค่ะ ตอนแรกคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะเป็นรุ่นแรงแต่ราคาดีหรือเปล่า ล่าสุดค่ะ มีข้อมูลจาก Digital Chat Station นี่แหละค่ะ เขาค่อนข้างแม่นนะแหล่งนี้ เขาบอกว่าชิปตัวนี้รหัส SM8445 เนี่ยไม่ใช่แค่เอารุ่นรองอย่าง Snapdragon 8 S Gen 4 มาเปลี่ยนชื่อนะ แต่จะเป็นเรือธงที่แท้จริงเลยค่ะ เป็น True Flagship
อ๋อคำว่า True Flagship นี่น่าสนใจนะครับ ปกติถ้าเป็นรุ่น S หรือรุ่น FE อะไรพวกเนี้ยมันจะมีการลดทอนสเปคบางอย่างลงไป แต่ถ้าบอกว่าเป็น True Flagship ในซีรีส์หลัก Snapdragon 8 เลยเนี่ย แสดงว่า Qualcomm น่าจะวางตำแหน่งไว้สูงพอสมควร
ใช่ค่ะ ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่าอยู่ในซีรีส์หลัก Snapdragon 8 เลย แล้วที่สำคัญคือมันจะใช้สถาปัตยกรรม TSMC N3P เหมือนกัน แล้วก็ใช้แกน Oryon CPU แบบเดียวกับรุ่นท็อปสุดอย่าง Snapdragon 8 Elite 2 ด้วย
โห ใช้ N3P กับ Oryon CPU เลยเหรอครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะ เพราะ N3P นี่คือ 3 นาโนเมตรขั้นสูงของ TSMC ส่วน Oryon CPU ก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ Qualcomm พัฒนาเอง การเอาเทคโนโลยีระดับท็อป 2 อย่างเนี้ยมาใส่ใน Gen 5 ที่ไม่ใช่ตัว Elite 2 เนี่ย แสดงว่าเขาค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับชิปตัวนี้มาก
แต่ก็มีข่าวลือตามมาเหมือนกันนะคะว่า โครงสร้าง CPU อาจจะเป็นแบบ2 plus 6 core เทียบกับ Elite 2 ที่อาจจะซับซ้อนกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพโดยรวมอาจจะยังเป็นรอง Elite 2 อยู่นิดหน่อย แต่พื้นฐานเดียวกันนี่ก็น่าสนใจมากแล้ว
ครับ การใช้พื้นฐานเดียวกัน แต่ปรับโครงสร้างคอ อาจจะเป็นการสร้างความแตกต่างด้านประสิทธิภาพและราคา แต่การที่ยังใช้ N3P กับ Oryon เนี่ย ผมว่าจุดแข็งเรื่องประสิทธิภาพต่อวัตต์หรือว่าการจัดการพลังงานน่าจะยังดีเยี่ยมอยู่ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากสำหรับประสบการณ์ใช้งานจริง ทั้งเรื่องความร้อน เรื่องแบตเตอรี่
หมายความว่าเราอาจจะได้เห็นมือถือที่แบบ แรง ลื่น เล่นเกมดี ประมวลผล AI บนเครื่องก็ดีขึ้น แต่มาในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่ามือถือที่ใช้ Elite 2 อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ คือได้ประสบการณ์ใกล้เคียงเรือธงตัวจริง ในราคาที่อาจจะย่อมเยาลงมาหน่อย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็น่าจะทำให้ตลาดมือถือระดับรองเรือธง หรือที่เรียกกันว่า flagship killer เนี่ยคึกคักขึ้นมากเลยครับ และ Oryon CPU เนี่ยเขาก็ออกแบบมาเพื่อรองรับ AI โดยเฉพาะด้วย การมีชิปแบบนี้ในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้น ก็อาจจะผลักดันให้ฟีเจอร์ AI บนมือถือแพร่หลายมากขึ้นด้วย
ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วตอนนี้มีค่ายไหนเริ่มเอาไปทดสอบ หรือมีข่าวว่าจะใช้บ้างหรือยังคะ
มีรายงานแล้วค่ะ ว่ามีหลายแบรนด์กำลังทดสอบอยู่ ข่าวลือบอกว่า Redmi K90 อาจจะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยที่ได้ใช้ ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะ Redmi เขาเด่นเรื่องสเปคแรงราคาดีอยู่แล้ว
ครับ Redmi นี่ไวตลอดเรื่องชิปใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคู่แข่งอย่าง Honor GT2 แล้วก็ Realme Neo 8 ที่มีข่าวว่ากำลังทดสอบอยู่เหมือนกัน แสดงว่าปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเราน่าจะได้เห็นมือถือกลุ่มนี้ เปิดตัวมาแข่งกันดุเดือดแน่ ๆ ค่ะ ถ้ามองภาพรวมตลาดนะครับ การมี Gen 5 เข้ามาแทรกตรงนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นการเติมช่องว่างระหว่างรุ่น Elite เดิม Gen 4 ที่อาจจะเริ่มเก่าไปนิดนึง กับ Elite 2 ที่เป็นตัวท็อปสุด แพงสุดทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น คือถ้าไม่ได้ต้องการแรงสุดขีด แต่ก็ยังอยากได้ประสิทธิภาพสูงๆ ใกล้เคียงเรือธง Gen 5 ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดี แล้วก็อย่างที่ว่าไปอาจจะเป็นการออกมาเพื่อชนกับ MediaTek Dimensity Series 9000 โดยตรงเลยก็ได้ ที่หลังๆ นี้ทำได้ดีมาก การใช้ N3P กับ Oryon อาจจะเป็นหมัดเด็ดของ Qualcomm ในการสู้ศึกครั้งนี้ก็ได้ครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ เป็นการวางเกมที่น่าสนใจจริง ๆ ต้องรอดูผลตอบรับกันต่อไป ทีนี้ขอเปลี่ยนเกียร์นิดนึงนะคะ จากฮาร์ดแวร์มาดูฝั่งซอฟต์แวร์กับบริการกันบ้าง มีข่าวใหญ่ที่แบบเซอร์ไพรส์พอสมควรเลย ข่าวนี้มาจาก Bloomberg ค่ะ เขาบอกว่า Apple เนี่ยกำลังคุยอยู่กับ Google แบบจริงจังเลยนะ เพื่อจะขอลิขสิทธิ์เอา AI อย่าง Gemini มาใช้ขับเคลื่อน Siri เวอร์ชันใหม่ ที่คาดว่าจะเปิดตัวปี 2026 นู่นเลย
ฮะ Apple คุยกับ Google เรื่องเอา Gemini มาใส่ใน Siri เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่พีคคือรายงานบอกว่า Apple เป็นฝ่ายเริ่มคุยเองด้วยนะ คืออยากจะสร้าง Gemini เวอร์ชันที่แบบ custom มาเพื่อ Siri โดยเฉพาะเลย
โห อันนี้พลิกความคาดหมายมาก เพราะปกติ Apple จะพยายามทำทุกอย่างเองหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ การจะไปพึ่ง AI ของคู่แข่งตัวเป้งอย่าง Google นี่ ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับ
นั่นสิคะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าคุยกับ OpenAI บ้าง Anthropic บ้าง แต่พอมีชื่อ Google โผล่มา แถม Apple เริ่มคุยเองเนี่ย แหล่งข่าวถึงกับเขียนติดตลกไว้เลยว่า Steve Jobs คงจะภูมิใจ ประมาณนั้นเลยค่ะ สะท้อนความประหลาดใจได้ดี
ฮ่าฮ่าครับ ก็น่าคิดนะครับว่าทำไม Apple ถึงอาจจะมองแนวทางนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าการพัฒนา LLM หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ให้เก่งมาก ๆ แบบ Gemini หรือ GPT-4 เนี่ย มันท้าทายมากจริง ๆ ต้องใช้ทั้งข้อมูลมหาศาล พลังประมวลผล ผู้เชี่ยวชาญ คือมันอาจจะใช้เวลานานกว่าที่ Apple คาดไว้ หรืออาจจะตามคู่แข่งไม่ทันแล้ว
LLM นี่คือสมองกล AI ที่ทำให้มันคุยรู้เรื่องตอบคำถามซับซ้อนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นแกนหลักเลย ทีนี้ปัจจัยที่ 2 อาจจะเป็นเรื่องกลยุทธ์ธุรกิจ Apple อาจจะมองว่า เอ้า ถ้าเอา Gemini ที่เก่งอยู่แล้ว มาปรับใช้เลย มันอาจจะทำให้ Siri ฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดดได้เร็วรายกว่า ดีกว่ารอพัฒนาของตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะช้าไปแล้ว
ก็จริงนะคะ ทุกวันนี้ Siri ก็ นะคะ ยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะ
ครับ แต่คำว่าเวอร์ชัน custom นี่ก็สำคัญนะ มันบอกว่า Apple ไม่ได้จะเอามาใช้ดื้อๆ แต่จะปรับแต่งให้เป็นสไตล์ตัวเอง ซึ่งผมเดาว่าต้องรวมเรื่องการควบคุม user experience แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือเรื่อง privacy ความเป็นส่วนตัว อันนี้เป็นจุดขายของ Apple มาตลอด การจะเอาข้อมูลผู้ใช้ไปให้โมเดล Google ประมวลผลเนี่ย ต้องมีวิธีจัดการที่รัดกุมมากๆ แน่ๆ
เรื่อง Privacy นี่เรื่องใหญ่ของเขาเลยค่ะ แหล่งข่าวยังบอกอีกนะคะว่า Google เริ่ม train โมเดลเวอร์ชันพิเศษนี้แล้วด้วยนะ เพื่อให้รันบนเซิร์ฟเวอร์ Apple ได้ แต่ Apple ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะเอาอะไรแน่ จะใช้ Google เจ้าอื่นหรือของตัวเอง มีรายงานด้วยว่าตอนนี้ Apple กำลังพัฒนา Siri 2เวอร์ชันคู่ขนานกันอยู่เลย คือ Linwood ที่ใช้โมเดลของ Apple เอง กับ Glenwood ที่ใช้โมเดลข้างนอกอย่าง Gemini นี่แหละค่ะ
อ๋อ พัฒนาคู่ขนานกันไปเลยแบบ A/B testing ในระดับกลยุทธ์เลยสินะครับ ก็สมเหตุสมผลครับ เป็นการลดความเสี่ยง มันก็สะท้อนว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ประเด็น privacy ที่ว่านี่ก็น่าห่วงว่าข้อมูลจะไปอยู่ไหนบ้าง Apple จะคุมได้แค่ไหน แล้วก็เรื่องการทำงานร่วมกันอีก การเอา Gemini มาต่อกับ iOS macOS แอปต่างๆ ให้เนียนๆเนี่ยไม่ง่ายแน่ๆ
ปัญหาทางเทคนิคเพียบเลยนะคะ
แต่ถ้าทำได้นะ ถ้า Apple จัดการความท้าทายพวกนี้ได้ การร่วมมือกับ Google อาจจะทำให้เราได้ Siri ที่เราฝันถึงมานานก็ได้ ลองนึกภาพ Siri ที่เข้าใจคำสั่งซับซ้อนๆต่อเนื่องกันได้ แบบหาร้านอาหารอิตาเลียนใกล้ ๆ ที่เปิดอยู่ จองโต๊ะ2 ทุ่ม แล้วส่งทางไปให้เพื่อนหน่อย
โห ถ้าทำได้ขนาดนั้นจริงนี่สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ หรือให้สรุปอีเมลยาวๆ ช่วยร่างข้อความตอบกลับเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ iPhone ไปเลย
แค่คิดก็สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่า Apple จะเลือกทางไหน เอาละค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายกันบ้าง เกี่ยวข้องกับ AI เหมือนกัน แต่เป็นมุมที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงกันเท่าไหร่ คือเรื่องต้นทุนแฝง โดยเฉพาะต้นทุนด้านพลังงานค่ะ ล่าสุด Google เพิ่งออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ว่าการถาม Gemini หนึ่งครั้งเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่คำตอบคืออาจจะน้อยกว่าที่คิดนะคะ ประมาณ 0.24 วัตต์ชั่วโมง WH เท่านั้นเอง
0.24 WH ต่อหนึ่งคำถามเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆว่า เหมือนเราเปิดไมโครเวฟแค่ประมาณ 1 วินาทีเองค่ะ
โห น้อยเหมือนกันนะครับ
แต่วิธีวัดของเขาเนี่ยน่าสนใจนะคะ คือเขาไม่ได้วัดแค่พลังงานที่ตัวชิป AI ใช้นะ แต่วัดทั้งระบบเลยตั้งแต่ตัวชิป AI CPU RAM Network ไฟสำรอง ยันระบบระบายความร้อนใน Data Center ค่ะ
อ๋อ คือวัด Infrastructure ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ พยายามวัดต้นทุนพลังงานทั้งหมดจริง ๆ นอกจากพลังงานก็มีบอกเรื่องการใช้น้ำด้วยนะคะ ประมาณ 0.26 มิลลิลิตร หรือ 5 หยดน้ำต่อคำสั่ง แล้วก็ปล่อยคาร์บอนประมาณ 0.03 กรัม
การที่ Google เปิดเผยข้อมูลละเอียดขนาดนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ มันช่วยสร้างความโปร่งใสทำให้เราเห็นว่าไอ้ความสะดวกสบาย ความเก่งของ AI เนี่ย มันมีต้นทุนที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ ทั้งพลังงาน ทั้งน้ำ การวัดรวมทั้งระบบแบบนี้มันให้ภาพที่สมบูรณ์กว่า ไม่ใช่แค่ดูที่ตัว AI อย่างเดียว
แต่ Google ก็เหมือนจะบอกว่า เอ้ย ตัวเลขนี้มันน้อยนะ ผู้ใช้ทั่วไปไม่ต้องกังวลหรอกเทียบเท่าดูทีวีไม่กี่วิเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับเขาก็พยายามจะสื่อสารแบบนั้น แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน อย่างแรกคือ 0.24 VH เนี่ยมันค่าเฉลี่ยนะครับคำสั่งซับซ้อนซับซ้อน อย่างให้สรุปหนังสือหลายเล่ม หรือวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ มันต้องใช้พลังงานมากกว่านี้แน่
อ๋อ ใช่ค่ะ เขาก็บอกเหมือนกันว่าคำสั่งซับซ้อนจะใช้เยอะกว่า
ๆ แล้วประเด็นที่ 2 ที่น่าสนใจคือ Google เขาอ้างว่าปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยนี้มันน้อยลง 33 เท่า เทียบกับปีก่อน
33 เท่าเลยเหรอคะ ทำไมลดลงเยอะขนาดนั้น
ครับ เขาบอกว่าเป็นผลจากการปรับปรุงโมเดล AI ให้มันเก่งขึ้น ประหยัดขึ้น แล้วก็พัฒนาระบบต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งก็แสดงว่าเขาพยายามลดผลกระทบด้านนี้อยู่จริงจังเหมือนกัน
อืม ถือว่าพัฒนาเร็วมากนะคะ
แต่ถึงจะลดลง 33 เท่า หรือเหลือแค่
0.24 วัตต์ต่อคำสั่งเนี่ย มันจะมีความหมายจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่า วันวันหนึ่งมีคนถาม Gemini หรือ AI อื่น ๆ รวมกันกี่ครั้งทั่วโลก ซึ่งข้อมูลตรงนี้ Google หรือเจ้าอื่น ๆ เขายังไม่บอก ลองคิดดูว่าถ้ามีคนใช้เป็นพันล้านครั้งต่อวัน ถึงครั้งละ 0.24 วัตต์ มันก็ยังมหาศาลอยู่ดีนะครับ ทั้งพลังงานทั้งน้ำที่ใช้ใน Data Center
นั่นสิคะ พอนึกถึงจำนวนคนใช้ Google Search หรือบริการอื่น ๆ ที่อาจจะมี Gemini เข้ามาเนี่ยจำนวนคำสั่งต่อวันคงเยอะมาก ๆ เรื่องนี้ก็เลยมีคนเรียกร้องให้มีมาตรฐานกลางในการวัดพลังงาน AI ขึ้นมา คล้าย ๆ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 หรือ Energy Star ของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ จะได้เปรียบเทียบกันได้
ใช่เลยครับ มาตรฐานกลางที่สำคัญมาก จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายเลย นักวิจัย นักพัฒนา คนกำหนดนโยบาย หรือแม้แต่ผู้บริโภคอย่างเราๆ จะได้รู้ว่า AI ตัวไหนกินไฟมากน้อยแค่ไหน มันจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านประสิทธิภาพพลังงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีในระยะยาวครับ
แล้วสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเราๆล่ะคะ ควรจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ดี
ผมว่าแค่เราตระหนักรู้ว่าเทคโนโลยีพวกนี้ มันมีต้นทุนด้านทรัพยากรอยู่เบื้องหลัง ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีแล้วครับ อาจจะทำให้เราใช้งานอย่างรับผิดชอบมากขึ้น หรือหันไปสนับสนุนบริษัทที่เขาโปร่งใส แล้วก็พยายามลดผลกระทบพวกนี้ เพราะภาพรวมการใช้พลังงานของ Data Center ขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ย มันยังเป็นความท้าทายด้านความยั่งยืนที่สำคัญมากๆของยุคนี้เลยครับ
ค่ะ และนั่นก็คือการเจาะลึกทั้ง 3 ประเด็นร้อนในโลก AI ที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ตั้งแต่ Snapdragon 8 Gen 5 ที่อาจจะเป็นเรือธงราคาดีตัวใหม่ ความเป็นไปได้ที่ Siri จะฉลาดขึ้นด้วย Gemini แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกเรื่องการใช้พลังงานของ AI ที่ Google เพิ่งเปิดเผยออกมา
ครับ ถ้าเราลองมองภาพรวมทั้ง 3 เรื่อง จะเห็นว่ามันเชื่อมกันอยู่นะครับ คือการพัฒนา AI ให้เก่งขึ้น แรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชิปหรือตัวโมเดลภาษาเนี่ย มันคือเป้าหมายหลัก แต่การพัฒนานวัตกรรมเหล่านี้ มันก็ต้องแลกมาด้วยการใช้ทรัพยากร ทั้งพลังงานทั้งน้ำ คำถามสำคัญก็คือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการสร้างนวัตกรรม เพื่อความสะดวกสบาย กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ยังไง นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเลยครับ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ในวันนี้ค่ะ ในยุคที่ AI กำลังจะเข้ามาอยู่ในทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่มือถือในกระเป๋า ผู้ช่วยในบ้าน ระบบต่างๆ ที่เราใช้ เราในฐานะสังคม ในฐานะผู้ใช้งาน ต้องการความโปร่งใสแค่ไหนคะ เกี่ยวกับรอยเท้าทางสิ่งแวดล้อมที่เทคโนโลยีเหล่านี้ทิ้งไว้ การรู้ข้อมูลพวกนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการตัดสินใจเลือกใช้เทคโนโลยีของเราหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ